ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเลยค่ะหลวงตา
เออพูดไปเดี๋ยวก็ร้องไห้เปลืองกระดาษทิชชู่ไปเราพูดแล้ว รู้แก่ใจเองแหละ มันสะเทือนออกมาจากข้างในพูดไปก็ร้องไห้ ที่มันสะเทือนได้เพราะว่า มันเริ่มละเอียดขึ้น จิตอวิชชา เหมือนใน ห้องกระจกมากั้นทำภายในกับภายนอก ให้มันไม่เกิดเป็นเนื้อเดียวกันไม่แบ่งแยกภายในภายนอกไม่แบ่งแยกธรรมของเขาธรรมของเรา มันก็หมดสิ้นใน ความหลงสร้างเงื่อนไขอะไรต่างๆในใจตน ความกังวลความห่วงใยอะไรเมื่อมันจางคลายไปจนกระทั่งมันหมดสิ้นไปจากใจ มันก็สะเทือนอวิชชาห้องไอ้ห้องไอ้ฝาห้องที่มากั้นไว้ ทำภายในกับภายนอกให้ไม่ไม่เกิดเป็นเนื้อเดียวกันไม่แบ่งแยกธรรมของเราธรรมของเขาธรรมพุทธเจ้าธรรมของเราธรรมของอรหันต์องค์นั้นองค์นี้มันก็จะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันธรรมเดียวกันหมด ไอ้ฝาบ้านเนี่ยอวิชชาพวกนี้ที่ความอวิชชาตัณหาอุปทานความยึดมั่นถือมั่นความห่วงใยความกังวล มีความไปอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นได้ความกังวลมันหมดสิ้นไปแค่นั้นแหละ ไอ้ฝาเนี่ยมันก็ระเบิดว่านไปเองอ่ะ แต่ละคนก็สะเทือนออกมาจากข้างในอ่ะ มันก็สะเทือนเลย สะเทือนก็คือมันทำลายฝาเนี่ยให้มันแหลกระเบิดไป ธรรมก็เลยรวมเป็นเนื้อเดียวกัน ทำภายในภายนอกไม่ใช่เราพยายามไปจะทำอะไรให้เป็นอะไรให้ตัวเราเนี่ยไปถึงธรรมไปบรรลุธรรม พวกเราปฏิบัติเข้าใจผิดพยายามจะเอาตัวเราไปปฏิบัติธรรม เพื่อให้ตัวเราเนี่ยไปบรรลุธรรม มันแค่เอาไอ้สิ่งที่เราไปอะไรล่ะที่เราเอามาขวางธรรมไว้ในใจเราอะ เอามาขวางไว้ในใจออกเท่านั้นแน่ ทำภายนอกทำภายในทำพุทธเจ้าทำนี่ พระอรหันต์เนี่ยไปทำเนื้อเดียวกันมันก็จะกลืนกันเหมือนกับ ไอ้ความว่างภายในกับภายนอกเนี่ยถ้าเราไปศาลาเราเป็นศาลาเปิดโลกมันก็เลยเปรียบเหมือนความว่างภายในกับภายนอก เป็นความว่างเดียวกันไม่แบ่งแยกความว่างภายในศาลากับความว่างภายนอก อยู่ดีวันดีสร้าง ห้องกระจกติดแอร์ภายในศาลานี้ มันเลยกลายเป็นแบ่งแยกอากาศภายในกับอากาศภายนอก ไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ด้วยเพราะว่ามันไปสร้างกั้นไว้ มีอะไรมาสร้างกั้นไว้ ไม่ใช่ พยายามจะไป ทำให้ ภายในกับภายนอก ทำภายในภายนอกเสมอกันเป็นหนึ่งเดียวกันไม่แบ่งแยกทำภายในภายนอกไม่แบ่งแยกทำของเราทำของเขาทำพุทธเจ้าทำพระอรหันต์ตรงนี้โดยการพยายามไปทำอย่างอื่นนอกจาก ทำลายฝาฝากั้นออกไปเท่านั้นแน่ทำก็เกินไปไปทำอย่างอื่นไม่ได้ พยายามไปทำรูปแบบพยายามไปสวดมนต์ไหว้พระพยายามไปนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรช้าๆเนี่ยมันเป็นกรรมวิธีทั้งหมดเพื่อมาทำลาย ไอ้สิ่งที่มายึดถือขวางกั้นไว้ในใจชักมันออกไปแค่นั้นแหละ แล้วทำภายในกับภายนอกเนี่ย มันก็จะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันไม่ใช่เอาตัวเราไปพยายามทำนู่นสวดมนต์ไหว้พระทำทำบุญให้ทานรักษาศีล เดินจงกรม ช้าๆนั่งนิ่งๆไปจับนู่นจับนี่จับโปร่งโล่งเบาสบายจับว่างจับอะไรดิ้นรนผลักไสอาการอะไร อันนั้นมันไม่ใช่ยังไม่ใช่ทาง รูปแบบกรรมวิธีทั้งหมดคำสวดมนต์อะไรต่างๆเนี่ย เพื่อให้มาถอน ทำลายความ อะไรกับเราที่มาปิดกั้นขวางธรรมในใจเราเนี่ยทำให้ทำภายในกับภายนอกไม่ไม่คือเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกับว่าไอ้ห้องกระจกที่มากั้นศาลาแล้วติดแอร์เนี่ยทุบทิ้งแค่นั้นแหละ ทำภายในกับภายนอกเนี่ยก็คือเป็นเนื้อเดียวกันไม่ใช่ไปทำแต่กรรมวิธีอื่นแล้วว่าทำให้ไปเป็นธรรมไม่ใช่ สวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลภาวนาทำบุญได้ทานมาหลายภพชาติเพื่อสร้างสมบารมีมาเนี่ย ก็เพื่อทำลายสิ่งที่มาเห็นสิ่งที่กั้นไว้ในใจตนแล้วเอาสิ่งที่กั้นออกไปได้ แล้วก็ พอสิ่งที่กั้นออกเนี่ยทำภายในกับทำภายนอกก็เป็นเนื้อเดียวกันไม่แบ่งแยกระหว่างธรรมพุทธเจ้ากับธรรมของเราเป็นธรรมไปโดยการที่ว่าเอาอวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยอะไรเราที่อยู่ในใจเราเนี่ยเอามันออกไป ดังนั้นเนี่ยที่พุทธเจ้าสร้างบารมีมาสามสิบทัศพระอรหันตุพระองค์สร้างบารมีมาสิบทัศเนี่ยสร้างบารมีสิบทัศมา ตั้งแต่ทานศีลภาวนาละบาปบำเพ็ญบุญกุศลเนี่ย ทำสมาธิ ทำวิปัสสนาเนี่ย มันฝึกฝนไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมเพื่อมากรณีเดียวเอง เพื่อ มานิพพาน แต่ถ้าตั้งศาสนาได้ก็เรียกว่าพุทธเจ้านิพพานแล้วตั้งศาสนาไม่ได้ก็เรียกว่าอนุพุทธะ เป็นผู้ตรัสรู้ตามเท่านั้น หรือนิพพานนอกอายุพุทธศาสนาก็เรียกว่าปัจเจกพุทธเจ้า ที่ไม่ได้ฟังธรรมจากใครบรรลุเองเหมือนพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยพุทธเจ้าสร้าง สมบารมีมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เพื่อมาชัก ไอ้สิ่งที่มันขวางกั้นในใจออกเนี่ยเหมือนฟิล์มเนี่ยมากั้น มากั้นข้างในกับข้างนอกเนี่ยไอ้ไอ้เหมือนไอ้ ห้องแอร์ติดกระจกอะชักเอากระจกที่มากั้นออกแค่นั้นแหละและทำภายในกับภายนอกก็เสมอกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ทั้งหมดเนี่ยสร้างบารมีมาเนี่ยทานศีลภาวนาละบาปบำเพ็ญบุญกุศลอะไรต่างๆเนี่ยสร้างบารมีมาเพื่อมา เอาสิ่งที่ยึดถือในใจ ชักออกไปแค่นั้นแน่ทำภายในกับภายนอกก็เสมอกันเป็นหนึ่งเดียวกับพุทธ เป็นหนึ่งเดียวกันหมดเลยไม่แยกระหว่างธรรมพุทธเจ้ากับธรรมพระอรหันตสาวกหรือธรรมธรรมของเราไม่มีการแบ่งแยกเป็นธรรมเราธรรมเขา ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในคิริมานนทสูตรว่า อานนท์เนี่ยอานนท์ด้วยบารมีของเราเนี่ยสร้างมาถึง ตั้งมากมายนะ เนี่ย สี่สี่อสงไขยแสนมหากัป และในชาติปัจจุบันอีกหกปีเต็มเนี่ย ไม่สามารถนิพพานได้ บารมีทั้งหมดเนี่ยสร้างมาก็เพื่อนิพพานเนี่ยแต่ไม่สามารถนิพพานได้ด้วยกันเนี่ย เกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชัง ดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขคือจะให้มีแต่ความสุขอย่างเดียวโดยให้ความทุกข์ไม่มี เราเพียรแบบนี้โดยบารมีถึงสร้างมาถึง สี่อสงไขยแสนมหากัปก็ แต่เรายังไม่รวมทั้งที่ปรารถนาไว้ในใจก่อนหน้านั้นอีกอีกกี่อสงไขย และในชาติปัจจุบันอีกหกปีเต็ม ไม่สามารถ นิพพานได้โดยการโดยใช้วิธีที่ เหลือแต่ความสุขอย่างเดียวทุกข์ไม่มี ปฏิบัติโดยเกียรติทุกข์รักสุขดีรักชั่วชัง จะให้เหลือแต่ความสุขอย่างเดียวที่ทุกข์ไม่มี ไม่สามารถทำได้ด้วยบารมีของพระองค์ขนาดนั้นยังทำไม่ได้ ตถาคตจึง ยอมปล่อยวางคืนสุขให้แก่ทุกข์ไปสิ้นปรารถนาทั้งความสุขและความทุกข์ คือสิ้น เกียรติทุกข์รักสุข ดีรักชั่วชัง ปล่อยให้ธรรมชาติเขาเป็นของคู่กันเขาอยู่นั้น ไม่เข้าไปข้องเกี่ยวข้องแวะยึดถือเลย นิพพานก็เข้าสวมเลย พวกเรายังปฏิบัติมันยังไม่ตรงทาง ไม่ตรงทางไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร คนที่มีบารมีมากสั่งสมบารมีมามากกับ บารมีมาน้อยมันต่างกันแค่ตรงไหนรู้ไหม ตอนที่หลวงตาสังเกตเองเห็นนะ มันแต่มันต่างกันตรงที่ว่าไอ้กระจกที่มากั้นเหมือนกับว่า เนี่ยศาลาเราเนี่ยภายในกับภายนอกเนี่ยทำภายในกับภายนอกตอนนี้มันไม่มีกระจกกั้นเป็นมันเป็นความว่างภายในกับภายนอกอากาศภายในกับภายนอกเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันไม่แบ่งแยกลองใครมาสร้างกระจกห้องกระจกกั้น แล้วติดแอร์ก็เลย ภายในเนี้ย มันทำให้อากาศภายในกับภายนอกแตกต่างกันเลย คนที่มีบารมีมากกับมีบารมีน้อยทุกคนเกิดมาเนี่ยมันก็มีห้องกั้นหมดเลยในใจตน มีสิ่งมาขวางกั้นไว้ทำให้ทำภายในกับภายนอกไม่คือเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ผู้มีบารมีมากเนี่ยเขาก็ สั่งสมพยายามเนี่ยละบาปบำเพ็ญบุญ แล้วก็ปล่อยวางละปล่อยวางเนี่ยสิ้นยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มาหลายภพหลายชาติจนไอ้ ห้องกระจกที่ก็ไปที่มันกั้นระหว่างทำภายในกับภายนอกหรืออากาศภายในกับภายนอกเนี่ยที่ไม่ให้มันเกิดเป็นเนื้อกันเนี่ยมันบางซะจนเหมือนในห้องกระจกเนี่ยมันบางเหมือนแก้วแชมเปญ ที่แก้วแชมเปญเนื้อดี มันบางขนาดนั้นน่ะ พอได้ฟังธรรมพุทธเจ้าหน่อยเนี่ยมันก็แตกเปรี้ยเอะแล้วก็บรรลุอรหันต์ไปบรรลุนิพพานไปที่ยึดมั่นถือมั่น แต่พวกมีบารมีน้อยสร้างสมมาน้อยเนี่ย ถึงจะฟังธรรมพุทธเจ้าพบพุทธเจ้าพบอรหันตสาวก นานขนาดไหนกี่ภพกี่ชาติแต่มันบารมีสร้างมาน้อยคือ ละบาปบำเพ็ญบุญ ทำสมาธิทำวิปัสสนาเนี่ยมันทำมาน้อย มีสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรมาน้อย มีขันติมาน้อยมีหิริโอตตัปปะมาน้อยลายแก่ใจเกรงกลัวตบาปมาน้อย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 มาทุกชาติมันก็เหมือนไอ้ที่ห้องกั้นเนี่ย มันไม่ใช่กระจกบางเหมือนแก้วแชมเปญแล้วมันคอนกรีตเสริมเหล็ก พูดเท่าไหร่บอกเท่าไหร่ก็ปล่อยวางไม่ได้พูดเท่าไหร่บอกเท่าไหร่ก็ยังยึดอยู่นั่นแหละ แต่คนที่มีปัญญาสร้างบารมีมาเยอะแล้วมันจะยึดทำได้ยังไงยึดไปทำไมวะ ไม่เห็นมันจะน่ายึดตรงไหนเลยแก่ก็แก่อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำพุงก็ป่องผมก็งอกหัวก็ล้านบางทีพิการอีกต่างหาก แต่เขารักของเขา ไม่รู้จะทำยังไงพูดเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟังเขารักของเขา เนี่ย แล้วก็ยืดไปอ่ะไอ้ตัวเองก็จะตายไม่ตายแหล่แล้วล่อแร่ล่อแร่แล้วยึดนั่นคิดนี่ยึดนั่นยึดนี่ก็บอกมันจะตายอยู่แล้วเรามาล่อ ตัวเองก็เอาสภาพตัวเองไม่ไหวแล้วแต่ยังยึดนั่นยึดนี่รักจริงแค้นจริงรักจริงแค้นจริงโกรธจริง อาฆาตแค้นพยาบาทจริง รักจริง บางคนก็สามีก็ตายไปตั้งนานคนภรรยาก็ตายไปตั้งนานยังลำพึงลำพัน ไม่รู้กี่ปีแล้วก็ลำพึงลำพันอยู่นั่นแหละ มัน เราก็ว่ามันลำพึงลำพันอะไรว่ามันตายไปกี่เท่าทุลีไปไม่รู้กี่ปีแล้ว เออไอ้คนมีปัญญามันก็มองออก ไอ้คนมีไม่มีปัญญา มันมองยังไงเนี่ยเขามองของเขาน่ารักไปหมดอะอะไรก็น่ารักไปหมด เรา ไม่เห็นมันจะน่ารักตรงไหนวะ มันก็แก่แล้ว อืม เพราะเนี่ย คือเรามองอะไรเราก็มองตรงๆนะธรรมดา มัน แต่คนที่เขารักของเขาอะก็บอกหลวงตาไม่ใช่ผมเนี่ยหลวงตาไม่ใช่หนูเนี่ย หนูรักของหนูเนี่ยผมรักของหนูเนี่ยเออเราก็ไม่รู้จะว่าไงแบบนี้เขารักของเขาอะ เนี่ยมันยึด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 กันเมื่อมีที่ยึดแล้วตายแล้วมันก็ต้องมีที่ไป มีมีร่างกายเป็นตัวตนออกไปอีกให้เขาไป เนี่ยไอ้กายโปร่งแสงเนี่ยแล้วแต่บาปกรรมบุญหรือบาปพาไปอีกเขาไปเอาพิพากษาอีกเพราะความยึดนี่น่ะ ไม่มีที่ยึดอ่ะก็ไม่มีที่ไปไม่มีที่ไปมันก็ไม่ไม่มีไม่มีผู้มา ถ้ามีที่ยึดอยู่มันก็มีผู้ออกไปถ้ามีผู้ออกไปมันก็มีผู้มาก็คือเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่แน่วัฏฏะสงสาร เออไอ คนมีบุญวาสนาบารมีมากกับบารมีน้อยมันต่างกันตรงนี้ คือคนที่มันยึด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  ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดเท่าไหร่มันก็ยึดอยู่นั่นแน่กี่ปีกี่ปีมันก็ยึดไม่ปล่อยวาง ไอ้คนที่มีบุญวาสนาบารมีมากมัน บอกว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรเลย ไม่ค่อยได้ปฏิบัติธรรมอะไรเลย เผอิญเพื่อนก็ชวนมาเผอิญคนนู้นคนนี้ชวนมาบางทีเจ้านายชวนมานั่งรถมาเป็นเพื่อน เลยมากับเขาเอามากับเขาบอกว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรอะ แต่อ้าวไอ้เจ้านี่ไม่ค่อยยึดอะไรเลย ไม่ค่อยไม่กังวลอะไรเลยไม่ยึดไม่ไม่มีความ ไม่ค่อยยึดอะไรเลยไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งไม่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นไม่อยู่มีไม่ได้กังวลอะไรเลยบางทีเป็นชาวไร่ชาวนา นั่งรถติด ติดเข้ามา เขาเขาชวนมาเป็นเพื่อน แต่งตัว แบบเป็นยังอยู่ในสวนอยู่เลย ยังอยู่ในทุ่งนายังอยู่ในสวนเลยมามีงอบมาด้วย พอถุงอะ แล้วแถมขาก็พิการข้างหนึ่งใส่ไม่มีเงินใส่ขาเทียมใส่ไม้กระบอกมา เอาผ้าพันในตรงขาขากุดอะสวมไม้กระบอกไม้ไผ่มา เอ๊ะแต่เราเห็นไอ้เจ้านี่มันทำไมรังสีมันสว่างไสวมากกว่าใครหมดเลยต้องมาแต่คนอื่นไม่สนใจเขาอะ แต่เราเห็นตั้งแต่เข้ามาแล้วไม่รังสีมันสว่างไสวเลยพยายามให้เขาพูดใหม่ โอ้โหพอเขาพูดแล้วโอ้เป็นธรรมที่ลึกซึ้งละเอียดมากเลยแต่ละคนน่ะ ทุกคนในศาลาอึ้งไปหมดเลยไม่ใช่เราอึ้งอย่างเดียวทุกคนในศาลาอึ้งไปหมดเลยพูดอะไรเป็นธรรมหมดเลย เขามองดูแล้วไม่เห็นมีอะไรมันน่ายึดบ้านถือบ้านเลยไม่มีอะไรจะยึดบ้านถือบ้านได้ โอ้โหนี่ ไอ้นี่มันมาเพื่อจบภพชาติสุดท้ายเลย มันอยู่ที่ว่าบุญวาสนาบารมีเขาจะ เขาจะมาเจอแล้วจบไปจริงๆหรือเปล่านั่นแหละแต่มันโอ้พร้อมที่จะจบได้เลย มันจึงไม่ได้อยู่ที่คนรวยหรือคนจนหรืออยู่ที่ว่าคนเรียนสูงเรียนต่ำ หรือคนเรียนมามาก มันอยู่ที่ว่าเขายึดอะไรมาก ไอ้คนมีบารมีน้อยสร้างมาน้อยยึดมาก ไอ้คนมีบารมีมากถึงแม้เขาจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมีบริวารมาก อย่างพุทธเจ้าเนี่ย มีพระราชวังมีบริวาร มีปราสาทสามฤดูมีมีภรรยามีลูกมีมีนางสนมอะไรมากมาย มีมากอันนั้นมีมาก แต่ไม่ยึด จึงตรัสรู้พระพุทธเจ้าแล้วมาสอนพวกเราทั้งหลายสอนพระสาวกจนกระทั่งสิ้นยึดบรรลุพระนิพพานกันเป็นแถวเป็นแนว คนมีมากเยอะแยะหลายคนเนี่ย มีมาก แต่ ไม่ยึดมันก็เท่ากับว่าไม่มีอะไรอยู่ในใจก็นิพพานไป ไอ้คนมีน้อยโอ้โหยึดมาก อะไรก็ยึดไปหมดไม่ปล่อยวาง ลูกก็ไม่มีผัวก็ไม่มี สมบัติก็มีไม่มากนิดหน่อย แต่ยึดโอ้โหเท่าฟ้า มันก็ทุกข์มากอย่างเงี้ยบารมีมันอยู่ที่บารมีจริงๆเลยเนี่ย บารมีมันอยู่ตรงนี้แน่ ไอ้คนมีมากเท่าไหร่ก็ไม่ยึด ไอ้คนบารมีน้อยมีน้อยยึดมากเนี่ย มันมองไม่ออกเนี่ยตรงเนี้ยไอ้คนมีวาสนาบารมีน้อยเนี่ยพูดเท่าไหร่มันก็ มันไม่เข้าใจ มันก็หาทางเลี่ยงไปแบบว่า ไปรู้เท่าทันสังขาร ความคิดความปรุงแต่งความยึดถือเป็นเพียงสังขารปรุงแต่ง แต่ไอ้ที่ปล่อยวางไม่ปล่อยวาง ไม่ยอมปล่อยวางไอ้ที่เอามาเอามายึดไว้ในใจเต็มไปหมดเลยเอาแล้วไม่ยึดไว้หมดนะ แต่ เอาแต่แค่แบบเอาไปเลยแล้วความคิดปรุงแต่งรู้เท่าทันมันคิดปรุงแต่งขึ้นมารู้เท่าทันแต่มันไม่ได้ปล่อยวางสิ่งที่ตัวเองยึดถือไว้มันก็เหมือนกับสร้าง สร้างห้องเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก มากั้นฝาไว้ทุกด้านแล้วก็ติดแอร์ไว้ทำให้อากาศภายในกับภายนอกเนี่ยมันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้ มันมีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะนิพพานได้คือทำให้ธรรมภายในกับภายนอกมันเสมอกันได้มันต้องทำลายฝากั้น ไอ้ทำลายฝากั้นก็คือความยึดมั่นถือมั่นนี่แน่ ถ้ามันไม่ทำลายฝากั้นมันจะไปเลี่ยงใช้วิธีรู้เท่าทันไปเดินจงกรมทำสมาธิทำเฉยๆโปร่งโล่งเบาสบายยิ้มเพลยิ้มไปยิ้มมามันไม่ใช่พ้นทุกข์ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ไอ้นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเพื่อใจมันสงบ พอมันสงบเสร็จแล้วเนี่ยเออมันจะได้เกิดปัญญาพิจารณาเห็นอะไรตามความเป็นจริงได้ ก็จะยึดทำไมให้เป็นทุกข์ทำไม ของก็ก็มีอยู่นั่นน่ะ ลูกเมียตัวอ้วนมากเลยลูกผัวตัวอ้วนมากเขาก็หนักอยู่ที่บ้านเนี่ยเข้ามาอยู่ในใจไม่ได้ละแต่มันมาหนักอกหนักใจอยู่ที่ใจโอ้ยมัน มันก็คิดต้องคิดได้เป็นเขาก็หนักอยู่ที่บ้านเนี่ยแต่เรามาหนักไว้ในใจเออถ้ามันหนักในใจมันผ่าออกมาได้ก็นิพพานเลยนี่มัน ก็ไม่มีแต่มันหลงยึดไว้ในใจคิดไปอยู่อย่างเนี้ย ไอ้คนที่มันมองเห็นแล้วเนี่ยมันก็มองเห็นโอ้ยมันไม่มีสาระอะไรเลยสักอย่างเดียว มันก็มองตรงไปตรงมาง่ายๆแต่คนอื่นมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเนี่ย เนี่ยบารมีมันต่างกันตรงเนี้ย แต่ ไม่ว่าจะมีบารมีน้อยไปมีมากมันก็ต้องทำลายฝากั้นให้ เหมือนกับทำลายฝากั้นออกให้อากาศภายในกับภายนอกมันเนื้อเดียวกันก็คือทำภายในกับภายนอกก็เป็นเนื้อเดียวกันไม่แบ่งแยก มันวิธีมันก็คือทำลายวิฝากั้นทั้งหมดคือความยึดมั่นถือมั่น แต่ถ้าตัวเองยังยึดมั่นถือมั่นอยู่แต่พยายามเรียนมาเรียนธรรม พยายามปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมช้าๆแต่ไม่ปล่อยวางสักอย่างเดียวอันนั้นไม่ใช่ธรรมะนะ ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมมีแต่การปฏิบัติแต่ไม่ได้เป็นธรรม วิธีการรูปแบบทั้งหมดการสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมทำสมถะวิปัสสนาทั้งหมดเนี่ยเพื่อความเนี่ยสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่น เพื่อเห็นว่ามันมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ยึดมั่นถือมั่นอะไรตำรวจได้ก็ปล่อยวางซะ เพื่อให้ มันเห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นทุกข์ พอเห็นโทษใจมันสงบแล้วเลยเห็นโทษความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นทุกข์มันก็เลยยอมปล่อยวาง ความหลงยึดมั่นถือมั่นมันก็สิ้นหลงยึดมั่นถือมั่นในใจ สิ่งที่มีอยู่แต่ไม่ยึดเอาไว้ในใจมันก็พ้นทุกข์นิพพานไปมันก็มีแค่นี้ธรรมะ ไม่ใช่เรามาปฏิบัติเอาโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างเอาความสบายใจไม่ใช่มันไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยวางแต่มาปฏิบัติ หลบไปหลีกไปหลีกไปหลีกมาดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชัง มันพ้นทุกข์ไม่ได้หรอก มันเป็นยังไงอ่ะภายนอกร่างกายจิตใจ ภายในเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะเห็นแต่จิตปล่อยวางแต่จิตที่ไปยุ่งวุ่นวายกับมัน มันจะเป็นยังไงปล่อยมันเป็นอย่างที่มันเป็น เห็นแต่จิตที่ไปยุ่งวุ่นวายกับสิ่งนั้น แล้วก็ไม่ไม่หลงไปตามจิตปล่อยจิตมันยุ่งวุ่นวายมันไปแต่ใจวุ่นวายไปตามจิตไม่ได้ใจเป็นความสงบร่มเย็นแต่จิตเป็นความวุ่นวายทุกข์เดือดร้อน ไม่ใช่พยายามไปแก้ไขอาการดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังปฏิบัติแก้ไขแต่อาการห่วงใยแต่อาการห่วงใยแต่อยากได้แต่อาการที่สบาย อย่างนี้มันพ้นทุกข์ไม่ได้ป่ะ เข้าใจอ่ะบุก
เข้าใจแล้วค่ะหลวงตา
เอออย่าปล่อยให้ใจใจเลื่อนลอยเนี่ยอยู่ด้วยความไม่ห่วงใยไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่กังวล เราบวชแล้ว นักบวช ผู้บวชแล้วคือตายจากโลกแล้ว เกิดใหม่เป็นลูกของพระพุทธเจ้าแล้ว คนชื่อนี้นามสกุลนี้ ที่เป็นฆราวาสอยู่มันตายไปแล้ว เป็นนักบวชแล้ว ใจตายจากโลกตายจากห่วงใยความยึดมั่นถือมั่นห่วงใยกังวล ธรรมของพระเจ้าทั้งหลายเนี่ย ความสิ้นไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่กังวลเนี่ยเป็นธรรมของพระเจ้าทั้งหลายเราเป็นผู้บวชแล้วต้องอยู่ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่กังวล
สาธุค่ะ